วันนี้เป็นครั้งที่26นะครับวันที่5ธันวาคมส5 6 8หของข้าพเจ้านายกาธันวฑุสอ264น,นี้ครั้งที่26นะครับวันที่5ธันวาอันนี้ถูกต้องนะครับคลิปเมื่อกี้อัดผิดนะครับคลิปเมื่อกี้อัดอัดเป็นวันที่เอี่บครั้งที่24บวันที่3นะแต่ว่าจริงๆมันต้องเป็น ครั้งที่5และครั้งที่4นะครับคลิปคลิปคลิปเมื่อกี้นะครับพอดีออกมาจากห้องหนึ่งเพื่อให้ประธานที่ต่างกันนะครับอ่ะ<ม>อันนี้ตรงนะครับตรงตรงครั้งที่6วันที่5้าธันวานะครับโอเคขอเปียงวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่อง พระคำปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สาเร็จดุลหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามุีขอเทวราเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการสวดสะทายของพระเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรยัยครูบาอาจารย์และเทพเทวทั้งหลายโปรดจงอนุจงบันดาลให้จิตของเจ้าเป็นสมาธิอนันควรแก่การสวดสะทายมนต่อไปบทสวดชุนุมเทวดาสามันตาจักวาเรสุอัตราขจันตุเทวตา สัทธามมามุนิราชสะสุนันตุสัคโมคทังสาเคกาเมจรุเปคิริศิขราตเตจันตาลิเควิมาเนทีเปรเทจคาเมตรูวนาคาหเนีเคหะวัตถุมหิเคเตปุมาจันตุเทวาชละทาวิสเมยะกันทปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวัจนังสาทุวเมสุนันตุธรรมะสวรราโูอายพันตาธรรมะสวนกคารูอายพันตาธรรมะสวรกาโูอายพันตา บทสวดน้มักรสิทธิคาถานะโมตัตสสะภะควะโตระหโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัตสสะภะควะโตระหโตสัมาม,าสาสมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะควะโตระหโตสัมมาสัมพุทธะบทสวดสัจจกิริยาคาถา,า,ถา ang, adows, ang, นะัตถิเมสานังอนะัญญพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชนะสวดิเมโหตุสนะัพทานัตถิเมสานังอัญญธรรมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชนะสวดิเมโหตุสัพทานัตถิเมสานังอัญญสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชนะ สวดท่เมโหตูสัพทาบเทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอตายะสัพพานินางปูเรตวาปรมีสภาปัตโตสัมพูิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัฒเชนะมาหโตูสพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพานินางปูเรตวาปรมีสภาปัตโตสัมพูิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัฒเชนะมาหโตูสพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพานินางปูเรตวาปรมีสภา ปัตโตสัมโพธิมุตตังเอตนะสัจจวัฒเชนะมาหนตุสพูปัทวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสุตังเอกังสมัยยังภะวาสเกสูวิหารติกปีรถุสมิงมหาวเนมหัตาภิขูสังเคนะสัถิงปัญจมัตเตหิพิขุสเตหิสัเพหีวะอรหันเตหิท้าสหีจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาหนติพระวันตังทัศนายพิขุสังคันจะอตโคจตุนางสุทาวาสกาิกานังเทวานังเอตัหัวสีออยางขภะวา สกเกสุวิหารติกขปิอุตสมิงมหาวเนมหัตตาพิกุสังเคนะสัททิพจมัตเตหิพิขุสตเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทสัสหิเจโลกธทาตุหิเทวตาเยโพเยนะสันนิปิตาหุนติพระขวันตังทัศนายพิขุสังคันจะยนนานโนะมยามปิเยนะพระขวาเตนุปสรรกเมยามาอุปสรรกมิตวาพระขวัตโตสันิเกปเจคาถาภาเสยยม,มติอัตโคตาเทวตาเสยถาปินามากภละวาปุริโสสมัชิตังวา พาหังภาษาเรยยะภาษาที่ตังวาพาหังสมมินเชยยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุรโตปาตุระหังสุอันตโคตาเทวตาภควัาต no ังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัังสุเอกมันตังถีตาโขเอกาเทวตาภควโตสันิเกมังคาถังอภาษิมหาสมโยปวนสมิงเทวกายาสมาคตาอาค่าตัมหะอิมังธรรมสมยังทักิตาเยวะอัปาราที่สังคันติอัตโคปาราเทวตาภควโตสันิเกมังคาถังอภาสิตัตระพิกาโวสมาถ่างสุ จิตตังอัตโนชุ่มกังสุสารถีวะเนตานิฆะเหตวาอินทริยานิรหขันติวันทิตาติอัตโคปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกมังคาถังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอ hey ินทขีลังโอหะจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมลราจักขุมมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตขโคปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกปัิมังค่าถังอะาสีเยเกจิพุทธทางสารังาตาเสนเตฆมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปูเทวกายังปริปุเรศันติติอัตโขภะควาพิขูอมมันเตสิเยปูเยนะพิขเวท้าสาสุโรกธาตุสูเทวตาสันิปติตาหวนติตถาคตตังทัศนายะพิขูสังคันจะเยปิเตพิขเวอเหสูงอัติตมัทนานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระควันตานังเอตระปะมาเยวเทวตาสันิปติตาอหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิขเวพระวิสันติ อนาคาตมะทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทาเตสังปีพระวันตานังเอตปลมายวะเทวตาสันนิปตตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกีสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตติสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสัทุกังมนาสิโกรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิขูภะวะตัจจสมุสุงภะวาเอตัโวจา สีโลกมนุกัสสามิยะถาภูมมาตถสิตาเยสิตาคิริคัพรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสลีนาโลมหังสาพิสัมุสัมพุโนโอธาตมะนัสาสุธาพิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจัสเตยตาวาวเนกาปีรัทเวตตัวอมันตยิสัทธาสาวะเกศสนเนรเตเทวกายาพิคันตาเตวิชานาถพิฆโวเตจะอัตตปมังรุงสุตภาพู้ทศะศาสนางเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัทศสนัง อภเพเ,เกศตามาทัุงสหัสังอัาสตเริงสตังเอกเกหาสานางอมนุสานามัทสูงอปเปเกนันตามาทักุงที่สาสภานพุทธาอหูตันจากสาพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจจคุมาตัดตัวมันะย่สถาสาวเกศสเนร,รเตเทะวะกายาพิกันตาเตวิชนา,าถาพิกโวเยวหังกิติสามีคิราหีอนุภุษะโสสัตสตหาสาวยะขาภูมากาปิราวัวาอิทิมโตชุติมัโตวันนวมันโตเยสสิโนโมทมานาพิการมุพิขูนางสมิติงว่านาัง ชาสหัสสายเหมบตายะขานานัตตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันณวันโตยะสิโนโมทมานาพิการมุงพิขูนางสมิติงวานังสาตาขีราติสหัสสายยะขานานัตตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันณวันโตยะสศิโนโมทมานาพิการมุงพิขูนางสมิติงวานังอิจเจเตโสระสาสหัสสายยะขานานัตตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันณวันโตยะสศิโนโมทมานาพิการมุงพิขูนางสมิติงวานัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตะวันิโนที่มันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสศิโนโมทมานาพิกามงพิขูนังสมิติงวานังคุมพิโรราชฆาหิโกเวบปุละสานิเวศนางพีโยนังสตตะสหัสสังยะขานังไปยุรุปาสติกุมพิโรราชฆาหิโกโสปาคาสสมิติงสมิติงวนังปุริมันจัตที่สังราชาทัตตะรถประชาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายะสศิโสปุตตาปิตาสาภาัววนทนามามาภะไรที่มันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสศิโน โมทมานาพิกามุงพี่ขูนางสมิติวนังถ้าขีนันจะที่สังราชาวิรุโหตประสาสติกุมพันธานางอธิปติมหาราชายศศิโสพุทธาปิตาสาภาโวินทนาามาภพลาอีที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสิโนโมทมานาพิกามุงพี่ขูนางสมิติวนังปัชฉิมันจะที่สังราชาวิรูปะโกประสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายศติโสพุทธาปิตาสาภาโวินทนาามาภพลาอีที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสิโนโมทมานาพิกามุงพี่ขูนางสมิติวนัง อุตรันจัตที่สังราชากูเวโรต์ประสาสติยะขานังอธิปฏิมหาราชายะสัตสีโสพุทธปิตาสาภาวุนทนามามาภลาอที่มันตชุดิมันตว,วันนาวันตเยะสัตสีโนโมธมานาพิการมุงพิกูนังสมิติงว่านังปุริมาที่สั่งทตัตตะรัถโทักขีเนนะวิรุหกูปชิเมนะวิรูปรขโขกูเวรุอุตรังที่สั่งจัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาท,ทัตละมานาถังสุวะเนกาปีรัเทเวเตสั่งมายาวิโนทาสาอาคูวันจันนิกาสถานมายา,า,ยากุเตนทุเวเตทุ พิภูจจะพิภูตัวสหจัตถโนกรมนรมะเศโถจะกินทุขันทุนิขันทุจปะปนาทโทโอปมัญโยจะเทวสูโโปเทวสูโตจะมาตาิจิตเสโนจะคันทับโพนารูราชาเชโนสะโพอาคูปันจัิขโขเจวะติมพรูสุเยวัชสาเอเตจันเย,ยจราชาโนคันทัพาสหราชุภิโมธมานาภิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสา,า,สาตจกายกัมภะละสัสตราอาคู ปายาคาสหยาติพิยามุนาทตระตาจะอาคูนาคาเยสัสเชโนเอลวันโนมหานาโคสุปาคาสมิติงว่านังเยนาคาาราเชสหัสาารันติทิพาธิชาปักขีวิสุทธาจักขูเวหายสาเตวันามัชปตาจิตราสุปันาอิติเตสนามังอภยตถานาคราชานามาสีสุปนโตเขียบมามาสีพุทโสัญหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปนาสารนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัเสตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธานเวขสาเวปจุติสุจิติจัปหาราโธนมุจิสหสตันจัปภริปุตานังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาพระดิเงเสนางลาหุพัตมุปาขะมงสมมโยธานิพัทเทเตพิกนังสมมิจิงวานังอาปูจเทวะปัทวีจเตโชวายโยตถาขมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะเยัสสหสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสะสิโนทัศเสตีธาทากายาสเพนะนาโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสะสิโนโมตพานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวันังเวนทูจะเทวาสารีจะอาสมาจเตุเยยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรคกิตาลักขานิปุรคกิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวัดสโวเสตโทสกุปะคาปุตินทัตโททัศเสเตทธาทากายาสเพนะนาโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสะสิโน โมทมานาพิกามุงพิกุนางสมิติงว่านังอทาคูสาภูเทวาชาลามัคคีสิขารีวา่อา,า,า,าอตกาจารุชาจารุม,มาปุปภูพานิพาสีโนวันุนาสหธรรมมาจารุตาจานชากาสุเลย,ยรังจิลาอาคูอาคูาควาสวรรนสีโนทัศเ,เตธาทา,ทากายาสเพนานันตตวานิโนอิทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทมานาพิกามุงพิกุณนางสมิติงว่านังสมานามหาสมานามนุษามนุสุตมากิทาปุุสิกาอาคูอาคูมนปุรุสิกา อาถาคูหาริโยเทวาเยเจโลหินตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายะสสิโนทัสเสตย์ทาธากายาสเพนานัตตะวันิโนที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสสิโนโมทมานาพิการมงคลภูนางสมิติงวานังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคขันสาธาโอทาตะไครหาปัมโมขาอาคูเทวาวิจขนาสทามัตตาหานักชามิสกาจายสสิโนธนยังอาคาปัจจุโนโยทิสาพิวสติทัสเสตย์ทาธากายาสเพนานัตตะวันิโนที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสสิโน โมทมานาพิการมุงที่ขุนนางสงมิติงวานังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจะเยสซสิโนสามพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะเอสาอาสวานิมมานาราติโนอ o ahu athahu paranimita t h a s า t า thagaya น a น e ต a n a t t o n ทิมันโตชุติมันโตว,วันละวันโตเยสะสิโนโมทมานาพิการมุงที่ขุนนางสมิติงวานังสัตเทเตเทวนิกายาสเพนนานตตวน,นิโนนามานันเวเยนาอาคันจุงเย,ยจันเย,ยสทิาสาสห ปุตตชาติม้าขีลังโอคตินมนาสวังทะเขโมคะรัตังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุปรมาปรมัตโตจาปุตต้ที่มาโตสหสานังกุมาโรติโสจ่าโสปะคะาสมิติงวังสหสพรมมาโรกานังมหาพรมาทิตทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัเศรษฐอิสราอาโคปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจามัชโตอาคาหานิโตปนิวาริโตเตจสาพภยพิักเตสินเทเทเวสพรมเกมารเสนาภิกามิ ภาสากันหาสรรมันธิยังเอถะคันหาถาพันธัฐาราเคนะภันธมุทุโวสมันตาปริวารรธามาวมุนจิตะโกจินังอิติตธรรมหาเสนโนการเสนังอภเพสยิปานินาตะละมหาจจะสรังกาตะวานาเพระวังยะถาปะปุสโกเมโขธนญาโตสวิชุโกตถาสัวปจุฑาวติสังคุทโวสยังวเสตันจาสพังอภิญญายะวะวะขิตรวานัจักขุมาตัตัวอมันตยิสัตถาสาวกีสานิเตมาเสนณาภิกันตาเตวิชานาาภิกโวเตจะอัตตบรมการุสุตวะกุลจักศาสนัง วิตราเขหปากามุงเนสังวมปีอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสศิโนโมโทันติสาพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ <c oughs> บทสวสดจุลชัยยาละปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตะนัตยสสะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเท,ทวานารายะประเมสุราสิทธิพรหม,มาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรรักขากาสามุธทธาผูตุงคังคาจะสภาม,มะชัยยะประสิทธิพวันตุเตชัยย,ย,ย,ยยะทรชัยยะชัยะทรณิทรณีอุทธิอุทธีนาทีนาที ชัยยะชัยะขะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสณะเมรุราชปนนารชินรชีชัยยะชัยะคำพีรัสสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะปูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณนามุขสาตราชัยยะชัยยะจำปาที่นาคะกุละคันทกชัยยะชัยยะขาจคนณตุรงสุกาลภผู้ชงสีหาพยคธทีปา ชัยยะชัยยะวรุณนามุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุนสุติอรดีชยะชัยะสุขาสุขาชีวิชัยะชัยยธรณีตะเลสาสุชัยยาชยะชัยธรณีสารตินสาชยชยมังกรารัญญาภวเชัยชัยวรุณนยเขชยชัยรักเสสุรภุชาเตชาชยะชยยะ พรเมนทัคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหาโรฮหรินเทวาชัยยะชัยยะพรมมาสุรขโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหกวิรุปโคจันทิมาลวิอินโทจเวนเตโยจักุเวโลวะรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโอทตารัตถโกอัธารสะมหาเทวาสิทิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัาชัยยะราโมสัพวตุเตชัยยะธโมจะสังโคจะทัาสปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตชีนะชัยยะโสธีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตชีนะโหตุเตชัยยะมังลังชัยโยปิพุทธศาสีนิมตัวยังมารัสสะจัปปาปิมะตัวปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทประโมทิตาชัยยะตถาพรหมคนามะเฮิสิโนชัยโยปิพุทธศาสีริมตัวอยังมารัสสะจัปปาปิมะตัวปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธศสิเดมาตัวยามาราศจับปาปีมาตัวปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธศสิเดมาตัวยามาราศจับปาปีมาตัวปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธศสิเดมาตัวยามาราศจับปาปีมาตัวปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธศาสตร์สิิมโตอย่างมารศาสตรจปาปิมโตปราชยโยอุโคสยโพนิมันเทปโมทิตาชายยะตถาสภามะคะนามเหสินโนชายันโตโพธิยาโมเลสยยานางนันทตโนนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชยโยโหหิชายสุชายมคเลปราธิตปันลังเกสีเสปัทภิปโคะเลอภิเสเกสาวพุทธานางอคาปัตโตปโมทติสุนขัดตังสุมังคลังสุปปาตังสุมุทิตังสุขานสุมหุตตัวจาสุิถังพรหมจาริสุปัทขีนางกายกรรมังวาจากรรมังปัทขินาง ปทักขีน ah ah ังมโนกรรมังปณิทีเต้พระขีนาปทัะข hm ีนานิกัตวานาพันตเตเทักขีเนเตอัฐรัฐาสุขิตาวิรุฬหาพุทศศาสนอโรคาสุข <vår> ิตาหงุทธะสหสภพหิยาติภิสุนันตุโคนโตเยเทวาอสมิงทานอธิคตาทีขายุกาสทาโหตุสุขิตาหนตุส <saute> ัพพารักขันตุสัพพัตตานังรักขันตุสินชินาศาสนังยากาจิปัตนาเตสังสภพปูเรนตุมโนรัฐา ุตกาเลปวัสันตุวัสสังวัสสาวราหกาลูคาจุปัทวเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยะถาอรหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภะกวาสาวัตถียังวิหารติเชตวเนอนาคปินทิกัะอารามเมตตระคุปภะวะพิขัวมันเตสีพิขวโติ ระทันเตติเตพิขูพระวโตัวปัจโสสูงพระควาเอตัโบจะอุปทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตาตุธรรมัติตาธรรมนิยามตาสเพสังคารานิจาติตั้งตถาคตัวพิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสตเมตวาอจิคติเทเสติปัญเปติปัตเติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติสเพสังคารานิจจติ อุปาทาวาพิขเวตถาคตางอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมมัติิตตาธรรมมัยามตาสัพเพสังคาราทุขาติตังตาถาตัวพิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกรติสัพเพสังคาราทุขาติอุปาทาวาพิขเวตถาคตานงอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพธรรมะอนัตตาติตังตถาคตัวพิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชจิตวาอภิสเมตาวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวารติวิพัชติอุตานีกรติสัพเพธรรมานัตตาติอิธรมะบจะพระควาอัตมานาเตพิขูพวะวตภาสีตังอภินทุนติ บทสวดพัทเทกัตคาถาอตีตังนารับว่าเขมยยะนัปติกังเขนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทตีตัมปะหินันตังอปันตจะอปันตจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลัไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิธามนุพะรุหเย ผู้ใดเห็นทำอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างจแจง่มแจ้งไม่งอนเง่ขอนแขนเขาควนพ่อปูนอาการเจ็ดนั้นไว้อัเชวะกิจจมาตัดปังโกชัญญามะนางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังค์รันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสียนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหัรัตตมตันทิตังตังเวพัทเทกรโตติสันโตอาชิคเตมุนี มนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเปลี่ยนอยู่เช่นนั้นไม่เกลียกลานทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวขปัจเจเวขานะสพเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายกจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาราทุกขาสังคารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวทง,ทงทั้งที่เป็นสังขารแลไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรานนทุวังชีวิตตงังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืน ว่าสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมย์ชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมนิยตังความตายเป็นของความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายอยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาโนคันประชาวิญญาณฉุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงฆะรังอิวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่รัดถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจาวัตถสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนองอุปาทวายธรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปปัชชะวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสสมสุโขความเข้าไปสรงประงับสังขารทั้งหลายเป็นสูงอย่างยิ่งสเพสัตตาวันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจะมริสาเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวะหังปนิ เราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนัติเมเอธาสังสยโยความสงสัยในความตานี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวนเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกำมังสเพหิพะเตหิตกระตังปุญยังโนุุมทัันตุสุนันตุพนตัวเยเทวาอสมิงทาเนอธิคตาธีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมลจันตุ มาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุนจันตุสเพยาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุนจันตุสเพอญาติกาสุกิตาหวนตุทุกขาปมุจันตุสเพปีสาสเพยขาสเพเปตาสุกิตาหนตุทุขาปมุจันตุสเพอาจาริยุปัชายยะสุกิตาหนตุทุกขาปมุจันตุสเพยนขัตตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุจันตุสเพเทวาสุกิตาหนตุท <unhappy> ุกขาปมุจันตุสเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายะอิติภะควานะโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายะอิติภะควานะโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายะอิติภควาบทปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปฆเรโพธิฆเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะพระวันตุปุชิตาโสดถิงกรรณเตทาวิหารมันทะเล เราจัมัชานวกาจะพิขโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสปานภปูตาสุิตาพระวัตุเตชะลาผู้ชายเยปีจะอันธสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวโปาติกาอิญญานิกังธรรมวรางปฏิจเตสเพปิทุกสะการุตสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมธราจปุคลาสังโคโหตุสมะโควะอัถายะจาหิตายะจาอัมเพรคะตุสัธโมสเพปีธรรมจาริโน วุฒสัปปะปุญนยามะธรรมมอริปรเวทิเตปสัสสาน,หนาหุนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสนาสัมมาทาวังเปเวชันตกาเลเทวปวัสตุวุทิภาวยสสตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตรชังนิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธรรมีนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทานบทเทวตาโยชนะคาถาทุขขปัตาจานิททุขา ยะปตตาจานิพยาโสกับปตตาจานิโสกาหัวตุสเพปิปานิโนเอตาัตตาจามเหหิสัมพัสตังปุญญสัมปะทังสเพเทวานุโมทันตูสัมภัสสปติสิทยาทานังททันตูสทายะสีรังรขันตูสปทาภาวนาพิรตาหัวตุข้ันตูเทวตาบทสุมังคลคาถาโหตูสพังสุมังคารังรักขันตูสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสวดีหัตุนิรันตรัง โหตุสพังสุมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนะสวดทีโหตุนิลันตรังโหตุสพังสุมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพสังคานุภาเวนะสวดทีโหตุนิลันตรังสพเพพุทธาภรัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธมิสัพโสสพเพพุทธาภปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธมิสัพโส สัพเพพุทธาภลปปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตชีนาระขังปานมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลัปตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชีนาระขังปานมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลรปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตชีนาระขังปานมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลรปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตชินาระขังปานมิสัพพโส สัพเพุทธาภารัปตาปจจกานันจะยังผะรังอรหันตานันจะเตชินาระขังพันธมิสัพโสสัพเพุทธาภารัปตาปจจกานันจะยังผะรังอรหันตานันจะเตชินาระขังพันธมิสัพโสสัพเพุทธาภารัปตาปจจกานันจะยังรารังอรหันตานันจะเตชินาระขังพันธมิสัพโส อำนาจแห่งบุญกุศลที่พระเจ้าได้สวสขยายพระพระทุบขนี้ข้าพระเจ้าขอน้อมเคราที่ถวายเป็นพระชุกศนแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกรริติ์พระบรมราชินีพระบรมราชชนีพันปีหลวงผู้เสดสุขวันคาลายัยขออนุสง์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะิรีมงคลแก่พระเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแรงไได้อันสุดมั่นคงเป็นสัมมาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอยาได้มีแก่พระเจ้า ขอให้ว่าเจ้ามีสมาธิติตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงานตลอดกาลนานอีทั้งขอเทียบเทาทั้งหลายผู้ได้อณโมทนาสาธุการในบุคคลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเสรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสียงสเร็จได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและดิธานุภาพอันุสกธิ์อำนวยผลให้เป็นสริมงคลแก่ผู้ครอบครองในประชาโทการเทิน